ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำกันนะครับหาปลากันที่ คลองหลังบ้านนะครับ ก็คลองนี้ก็สมัยเด็ก ก็จะมา ดักปลาดักอะไรประจำนะครับลงเบ็ดลงอะไรนะครับ ทีมงานพร้อมแล้ว โอ้ดูปลา โอ้ดูมันลอยดิเยอะมากเลยปลาน่ะ นี่นะครับก็จะเป็นหมายที่เราจะมา เอาปลาเล่นน้ำกันนะครับในวันสงกรานต์นะครับ นั่นปลานิลลอยนั่นน่ะสองตัวใหญ่ๆเลยนะ ป้าเห็นเปล่า เห็นแล้วสองตัวใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นหมาย ที่เราจะลงกันวันนี้นะครับทีมงานก็ลงทั้งสองคนละ เดี๋ยวไปดูกัน ทีมงานพร้อมไหม
พร้อม
โอเคมีปลาอะไรบ้าง
มีช่อนชะโด
มีจริงเปล่า
สวาย กระพง
อ่ากระติกกระติกรับหน่อยเดี๋ยว
ปลาทะเล
เดี๋ยวมันจะลื่น
หนักไว้เนี่ย
นัก
ไว้ไป
อ่ะไหวนะ
ได้อยู่
เดี๋ยวก็ไม่ได้กินน้ำพอดี
ลุงไปเก็บ
เฮ้ย เอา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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ลื่นลื่นลื่น อือหือ โอ้ยตายแล้ว
เน้นหาไม่เน้น
อ่าครับทีมงานเราวันนี้มั่นใจขนาดไหนครับ
ปลานิลมันปัดอ่ะ
ไหน
นี่ไง
ไหนเป็นหลุมอะไรครับ
หลุมปลานิล
โอ
ของปลานิลมั้นมันทำหลุมไว้
จริงๆนะครับหลุมปลานิลครับ
นี่ก็ตัว
ใหญ่มาก
หลายเลย
อันนี้อันนี้อันนี้หลุมเดิมหลุมเก่า
อันนี้ไม่ละ
นี่อันนี้คือหลุมปลานิลนะครับ
อันนี้น่าน่าจะใหม่อยู่
โอ้
ไป รดน้ำ
เดี๋ยวไปสำรวจก่อน
น่าจะเยอะเลยนะครับปลา
สำรวจงูอยู่ได้ผม
ตอนนั้นเจองูอย่างไม่รู้อยู่แถวนี้
อืม
จริงเลยอ่ะมันลอยจากฝั่งนู้น
งูตัวจริง
สำรวจอย่างนี้เลยเหรอพี่
เดี๋ยวไปกัน
อ่าอันนี้ก็จะเป็น หลุมปลานิลนะครับนี่โอ้โห ปัดหลุมเริ่มนะฮะ ก็หลุมขนาดนี้ก็ ลองนึกว่า ตัวจะไซส์ไหนนะฮะ ดูดูดู
น่าจะเท่านิ้วก้อยครับ
นี่นะครับหลุมปลานิล
เฮ้ย ตรงนี้ก็ลึกเหรอนี่
น้ำก็ไม่ลึกนะครับ นี่ก็เป็นไม้แล้ว
ทำไม เฮ้ยบอกเอา
อืม
เอ๋
บอกบอกบางไว้ลุงอ้อนลุงมาไทยเอาเอาป่าเลย
อ่านี่เป็นหมายแล้วนะครับ เป็นคลอง
ฟางอยู่ไหนอะ
อยู่บนห้องมันอยู่ไหนบน
เป็นเหมือนคลองหลังหมู่บ้านนะเออหลังหลัง
เฮ้ยขี้เกียจไป
บอกขี้เกียจไอ้กับขี้เกียจ
หลังบ้านนะครับ
อันนี้ซื้อมา เกี่ยวกันนี่ดิ
อ้อมก็ดัง
เออนี่แหละ
โอ้
เดี๋ยวก่อนขอก่อนเดี๋ยวไปเกิดไตไปเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปใส่ไส้พุ่น
ไล่ปลาเขาพงมันมาก่อนนะ
ใส่ไส้เหนียวนี่เลย
เจ้าทางไหน
ข้างใต้มันถึงไปอย่างถึงห้าเลย
ไหน
ข้างใต้
ข้างใต้พวกมันเป็นหาดตื้น
เอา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 มีดไม่มีดก็มาพันไม่มา ไม่แห้งกันเลยหักมา
อ่าเตียวหนานเลย
แฝงนี่สาม
เดือนหน้าฝนกัน
ไปไม่เลย
เจ้าฟ้าลง
ผ้ากับฝนได้ก่อน
ข้าก็ได้นี่ก็ได้
โอ้ผมซีมาชมจะมาคอนเทนต์ผม
มีมันสมหันหางไปเริ่มเลยไอ้เก้ามานะฮัน
นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย
เข้ามาฝางฮัน
เอาก่อนเอาก่อน
ไหน
เนี่ย
โอ้นี่นี่น้อยไปคุณก็หางใหญ่กว่านี้
กันนี่เนี่ยตอนนี้
หอย
มีหอยอย่างไร โอ้ ขน อืมกำลังหม้อเลยหกสองนี่ นี่ไง ตาดา ผมเดียวแล้ว ฮะ ป่ามันวิ่งมาดิกี้ สองตัว เอาเลยเหรอ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่แลกกระติดเหรอเดี๋ยวก่อน รีกระเล่าเลย
อ๋อไหนบอกคนนึง
นั่นไง
สั่งเลยกู
ดินดึกๆก่อน ดิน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 
แต่ละบี้
ดินอยู่ดินอยู่ ดินดินดิน มีตัวแน่นอน ผมรู้สึกว่าดินอยู่
โอ้ฟังกับลุ่มเลย
บทเสียนนี่นะ เฮ้ยไปไหนหมดน่ะ เฮ้ย
ฟังมันดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ขนาด
ไปไหนหมดน่ะ เออ
มันว่าดิ้นอยู่
อะไรวะ ดินอยู่ดุดดุด อะไร หายไปไหน เดี๋ยวลองไปไหลดูอ่ะ
ไล่ปลาหู ปลาดูไว้ ผมเป็นแนวแนวด้านหลัง จักตัว
ฟังอยู่ตอนนี้เข้าเข้าไป
ฝาก็ตัวเป็นไงแต่งไปไหนหมดอ่ะ
โอ้ย มันต้องงุ้ม
โอ้ไม่ได้ขึ้นเป้าดิ
ไปขึ้นเปล่า หลังไป
น่าจะผสมล้นไปนี่
อืมมีแล้ว
โอ้หน้าฟรีเสร็จแล้วนะ อ่ะ ไล่กันหรอ ลองไล่กัน
เอาของมาเป็นไงเถอะ
ใส่กันไกลขึ้นมาแล้วก็เกิดก่อน
ไล่กัน
มีคนละบี้เลย
เอาจมๆก่อน
มันแบบป่าแห้งเลย
ป่านนี้มีอยู่
โอ้ต่อจากนั้นมันก็ได้อย่างนี้
เอาเขาเลยมันออกโคมากอะ
โอ้น้ำคุณคักดูมันวิ่งไง โอ้ วัดน้ำคุณคักดูมันวิ่ง น่าจะป่านนี้ไงแหละ เรานี่ไปจนเหมือนน่ะ
มันที่ข้านลงมานี่หว่า
ร้อยอังก็
บอกว่าอะไรเนี่ย
อังน่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนชุดอยู่
น่ะกระโดดไปหน่อย เอออะไรกันภาษา
เพราะกายบ่พลาดอยู่แล้ว
ไงไปเนาะป่าแล้วพี่หลอดนี่เนาะ
แต่ก็ได้ดีอะ
นี่เน่ ดิ้นอยู่นี่
ว่าได้หนัก
ไอ้ยะ
ได้ นี่ต้องต่อมันเพ่ ตอนนี้ได้หนักนี่
อืม
อย่าอย่าอย่าเอาปลาตัวใหญ่เต้าเพศวันน้อย เฮ้
เอาเลยเอาไปไงดี
ต้อง ตะกุนอีกอะตัวน้อย
อ่า
อันนี้ตัวใหญ่เฮ้ย
งำในโอ่งกันดู
เนาะโค้งมันนะจก โค้งเชียงแบบนะ มันจกบ่เติงมันนะ ต้องเอาไว้ โอ้มันมีมาแจ ตัวเดียวแต่แต่ อันนี้ผ่าน โอ้ที่จริงมันทำมันนี่มันกึกกึกกักกักแล้วเนาะ ไปแน่อย่างมดป่านี้
อุ้ยนั่นแน่
มุงแต่มุงว่า
โอ้โหจับปลาด้วยมือเปล่าไก
ฮะ
สุดยอดเลย
อืม
จับปลาด้วยมือเปล่า ได้ละได้ละบุพานแน่
อืม
นี่ไก่ตะตะตะปลาหมอใหญ่
<laughs>
เดี๋ยวธรรมดาแหละ
โอ้โหหมดธรรมดาไก่เฮ้ย
ไม่ใช่ธรรมดา
ไก่
ฮะ
มือเปล่าหน่อยนี่ หมดธรรมดานะ
ธรรมดา
เออ ปลาหมอกะจะกลับนะ
บางหมอข้างด
อืมจะจะกลับ
อืม
บอกกลับสักกำ อืมเป็นไงแบบนี้ โอ้ไม่ใจแล้วนี่ตัวเดียวเลย
มันบดตันไหมเนาะ
เดี๋ยวลากขึ้นเหนียเนาะ เกิดป่ามหนีไปเหนียนะ
ำตาหัวแล้วเด้อ
โอ้เขาเนี่ย อยู่ในโอ่งไง
ไป
อืมโอ่ง
หาพวกแบบ
เออปลากดปลานิ้นปลา โอ้มันลึก
อืมลึกไปถึง ยกมาสูงอุ้ยสิบสวนก็มาอีก ห่างไปตั้งหน้า
ไป
สวนป่านี้นะ
เดี๋ยวหย่อนสร้อย
ต้องย่ำมันจะมีโพ
ลงละโอ้ย
ตรงนี้ตัวเนี่ย
ตัวเดียวแต่แต่
มีแน่นอนอ่ะ
ปรากฏไปไหนอ่ะเนาะ
เดี๋ยวลูกปนลูกเป็ดนี่จ้ะ
อยู่ไหนอยู่น่ะ
ตรงมีแน่นอน
ไปที่โปรด แอบกินไป
ว่าเพียมอยู่นั่นตื้นหมดนะ
ลวกหลายฝามันนี่ มีทางกลางออกทางข้าง จะเยอะ มันห่างป่า บ่มีนะ
แหนี่มัน แหปื้อแห
อร่อย ป่าไปเร็ว
ขนาดออดตอดจ้อมได้สกูหนึ่งก่อนนะกี้เนี่ย
อืม
มันก็วิ่งไปมาไปมาเนี่ย
ป่าวะป่าวะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
กล่องไหนกล่องมันนี่ แหลมเล่นแหลมเล่น
ระบี
เออเนาะ
เด็กออกไปแล้ว
อืม
ดีๆออกไปแล้วมันห่าง
ตัวเหมือนถึงนักแต่นะปรากฏนี่เนาะ ตอดกำเปลี่ยนได้สี่เป็นห้า
นี่ถ้าหน้าธรรมดานี่บนถ้าหน้ามันมาบนลง
มันบางเถี่ยคนมันจี้ไหนเนาะมันเลยบอกให้มีไปจะเลาะไง ถ้าบ่จี้นี่จะเลาะหนักนะ เอ้ยรู้สึกว่าเงียบแล้วนะนี่
รอบนี้มันบอกมีแจ
บดินบจ้วงแล้วเฮ้ย
เอ๊ะเสียงมันหายแล้วก็พูดนะ
ได้แต่โบใหญ่
อ๋อ
เลยเลยบยาส่งเสียงด่ะ
ได้
เอาน้อยๆแหละ
อะไร
ใหญ่ๆใส่ ยากกล่อง
อืม เอาละเจ็ดกี่ครั้งละเขา
โอ้นี่สามตัวที่อ้อนสาม
ผมอยู่
หกเลย
คุ้มแล้วมา
ปลาปิ้งนี่หกตัวเลย
แต่ว่าเป็นจาน
กาที่ก็
หืม บอกได้บ่กี่ตัว
เออลงนะเซ็ตน่ะ ป้า
โอ้ยงามอืม
ไปเอาเก็บไหน
ทำไมไปจุ่มๆอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยว
นี่ปลา